ศาสนาพุทธบอกว่าไม่มีวันพิพากษาครั้งสุดท้าย แบบที่ทุกคนต้องมาต่อคิว รอรับคำตัดสินพร้อมกันครับ เพราะการพิพากษาในพุทธศาสนา มันเกิดขึ้นทุกลมหายใจ และทุกเจตนาที่คุณกดปุ่มส่งข้อมูลออกไปในระบบ Matrix แห่งนี้ไม่มีใครตัดสินคุณได้ดีเท่ากับสิ่งที่คุณทำไว้เอง ยมบาลไม่ใช่ผู้ลงโทษที่ใจร้าย แต่คือผู้สอบทานบัญชีใจที่เราเขียนขึ้นมาทุกวันด้วยมือของเราเอง ศาสนาอื่นคุณอาจจะรอขออ้อนวอนผู้พิพากษาได้บ้าง แต่ในพุทธศาสนาไม่มีเส้นสาย ไม่มีอภิสิทธิ์ และไม่มีการรับโทษแทนกันได้เลยแม้แต่นิดเดียว เจตนาคือกรรม เมื่อคุณเลือกป้อนข้อมูลลบเข้าไปในใจ ระบบก็จะประมวลผลความทุกข์ออกมาตามรหัสนั้นทันที ผลของกรรมไม่ได้รอวันสิ้นโลก แต่มันรอจังหวะเวลาที่จะระเบิดออกมาในรูปแบบของนิสัย สภาวะจิตที่เร่าร้อน และความทุกข์ที่คุณกำลังแบกอยู่ในปัจจุบันนี้เอง สวรรค์ไม่ใช่รางวัลนิรันดร์และนรกไม่ใช่ที่กักขังถาวร แต่มันคือสถานะของใจที่คุณกำลังตั้งค่าเอาไว้ด้วยตัวเอง ในทุกวินาทีที่เลือกทำหรือเลือกพูด ถ้าคุณอยาก Hack ระบบนี้เพื่อออกจากวงจรที่ซ้ำซากและเจ็บปวด คุณต้องเลิกหวังน้ำบ่อหน้า และเริ่มรับผิดชอบปัจจุบันให้ถึงที่สุด เพราะสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าพระเจ้าตัดสิน คือการที่คุณหนีเงาของตัวเองไม่พ้น และต้องเป็นคนอ่านคำพิพากษาที่ตัวเองเขียนขึ้นมา ด้วยน้ำตาของตัวเองในที่สุด ฟังคลิปเต็มได้ที่ Hack ธรรม